ตีของรันแจ๊ะ จุกรูสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านผมมาน้อยและในวันนี้ผมจะพาทุกคนนั้นมาบวกอาวุธเอ้ยไม่ใช่ชุดแล้วก็หมวกเพราะว่าอาวุธถ้าบวกไปใน อี พี หรือว่าครั้งที่แล้วเรียบร้อยเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าชุดกับหมวกนั้นเราจะบวกได้เท่าไหร่กันบ้างโดยผมนั้นได้เอาเออชุดแมลงดาวแดงไปเล็บกับชุดหมาเจ็ดสิบแล้วก็ หมวกแมลงดาวแดง ไปเล็บกับ หมวกเจ็ดสิบป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะได้อะไรบ้างมาครับคุณลาซานขอดีๆขอโหดขอแบบบวกสุดๆไปครับ let's go
เฮ้ยไอ้หนูต้องการตีอาวุธไหม
ต้องการครับขอบวกปังๆครับ ตอนนี้ผมมาผมมาโหด ไป หนึ่งร้อยห้าสิบจิวทุ่มสุดตัว ไปแล้ว เฮ้ยลืมดู
มือข้าหรือยัง
ว่ามันบวกเท่าไหร่จากตอนแรก อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขึ้นให้แล้วกันผมก็ลืมดูเนาะ สิบสามนะครับอันนี้บวกสิบสามเดี๋ยวเรามาดูต่อว่าจากสิบสามมาบวกไปเท่าไหร่ ไปครับปู จากสิบสามนะครับท่านผู้ชม เราไปดูกัน สิบสาม บวกห้านะครับอันนี้ต่อไปรูที่สามหนึ่งสองไป เมื่อกี้สิบแปด สิบเก้ายี่สิบเอ็ดสองสามสี่บวกเจ็ดนะครับทุกคนเออ รูสุดท้ายของชุดนะครับไปสามสองหนึ่งกู
เห็นฝีมือข้าหรือยัง
เมื่อกี้ยี่สิบห้าต่อไปครับ ยี่สิบหกเจ็ดแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดบวกหกครับถือว่าดีครับทุกคนครับขอประทานอภัยครับเสียงแมวกัดกันตอนนี้ถ่ายตอนกลางคืนอยู่ ต่อไปครับ หมวกต่อเลยไม่รีรอสามโอ้ยเดี๋ยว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 ขอเช็คก่อนว่ามันบวกเท่าไหร่ ลืมอันนี้บวกเริ่มต้นแปดนะครับ หนึ่งสองสาม แปดครับดูกันว่าโดนเท่าไหร่ บวกห้ากลางๆ ต่อไปครับ แป๊บนะ ลืมลืมลืมสิบสามนะไปต่อครับสามสองหนึ่ง สิบสาม สิบสามแล้ว สี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้บวกห้าก็ถือว่ากลาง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  สิบห้า หกเจ็ดแปด ไม่ใช่ละ เออบวกห้าห้าสามสองหนึ่งไปต่อ สิบแปดสิบแปด สิบแปดมาดูกันว่าจะได้อะไร เก้าสิบเอ็ดสองสามสี่บวกเจ็ดทุกคนอุ้ยมันเจ็ดออกมาอีกแล้วอะเอาเรื่องอยู่นะ อันนี้ได้ยี่สิบห้ายี่สิบห้าต่อครับ อันสุดท้ายลุ้นลุ้น ยี่สิบห้าต่อไปต่อเท่าไหร่ไปดูกัน หุยทุกคนบวกเจ็ดเอาเรื่องนะชุดชุดไม่ได้แย่ไม่ได้ขี้เหร่อะเอาเรื่องห้าห้าเจ็ดเจ็ดโอ้โหถือว่าดีครับทุกคน ก็
โชคดีนะไอ้หนู
สำหรับเซตทอ ของเราตั้งแต่ทำมาครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธครับหรือจะเป็นชุดหรือจะเป็นหมวกครับก็ถือว่า โอเคครับ อันนี้หมวก ที่ยัด เล็บ เจ็ดสิบแล้วก็ status ที่ยัด ชุด เจ็ดสิบเหมือนกัน ถือว่า status ไม่ได้แย่นะครับใน อี พี นี้ก็ ขอบคุณนะครับทุกคนสำหรับที่ติดตามและดูกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่า อี พี ต่อไปนั้นจะเป็นอะไรแล้วเจอกันนะครับขอบคุณครับผมจุก